สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมือขึ้นบอดบอยกับซอแอนเล่นอยู่จังหวัดสุรินทร์ทินสร้างใหญ่สุรินทร์สุรินทร์แต่ว่า สิพามาเบิงช็อตเด็ดเมื่อบอดบอยเพิ่นฮู้นะครับเพิ่นฮู้ว่าแม่ป้าบาดนี่ท้องได้น้องโอ้ยงานนี่ บอดบอยนี่เพิ่นโอ้โหงุดหงิดงุดหงิดเลยพี่น้องงุดหงิดหยังเพิ่นเหลือใจเพิ่นเหลือใจที่เขาท้องก่อน เออเพิ่นก็เลยเหลือใจเหลือใจคักพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งว่าบอสบอยเหลือใจซ้ำใด
รับให้มันได้อิหยังก็ได้มันก็ดี
เอ๊ แบบใดอีกวะนี่
อีหยังมันสิเกิดอะไรมันเกิดละ
เออเออ
บอกเจ้าของ
มันยังก็วางสั่น
เว้ากันละบ่
บอก
เว้า
บัดนี้
เจ้าของ
เว้ากันละบ่
ฮะ ได้แล้วเด้อ บ้านนั่น
เออ
เออบ้านได้แล้วเด้อบ้านน่ะนะ
ไปศูนย์มาสั่น
เออ
ว่าบ่ยินดีน้ำมันนี่ บอกว่าให้ทากัน
จะคว้างก็ได้
สี่เดือน
ทากัน
เออ
เขาเขาคุ้มมาตลอดแต่ว่ามันนี่
บ่มือมือไปงานย้ายเขาก็เว้ากันอยู่เนาะแซวกัน
เอาบอกอย่าเพิ่งมีนะมีพร้อมกันค่ะว่า
เออ
ทาพร้อมกันเด้อว่าสั่นมันว่าประจำเดือนมันขาดถึงข่อยแปลกอยู่ไอ้สิวข่อยเต็ม
เออ
มีเราเมื่อแต่
หน้า
เออ
ข่าวให้เขาก่อนเขาบอก
เออนี่
พวกไอ้เจ๊กี้ไรสวนตอนนี้
เห็นเห็นเห็นแกโพดนะข่อยฮ้องว่าสั่น
เออ เออ
ข่อยเลียใจ
เหลือใจเขาติบัดนี้
โอ้เป็นตะยูกับทักแมวมันก่อนเลย
เออ
ก่อน
เออ
มาเดี๋ยวนี้
ทักไปถามเฮ็ดจังได้ไว้
หมอโทรไปหามันเลยมันเสาร์เนี่ยเออ
เออ
มา
บอกว่าให้ถ่าคือบ่ถ่าบ่ติ
บ่รู้เด้ไปหาหมอก่อนมันมาจังซี่
เอออืมพี่น้องตายแล้วบัดนี้ น้องข่อยบ่ทันได้นำเพิ่น สวนสวนให้หมู่ให้พวกแล้วบัดนี้
ศูนย์เขาบ่ถาม
เอ๊ะบัดนี้ล่ะบัดนี้ล่ะ
ไปทองไม่เด้อ
อืม
และก็ดีใจนำแม่ป้าบาทนำเด้อนะครับ ที่พักผ่อนนี่คือเหตุผลหนึ่งที่นางเอกบาทนี่เพิ่นหยุดพักผ่อนที่มีข่าวที่ว่าออกจากคำผุนนะครับ มาเบรกเพิ่นอยากมีลูก จังใดก็ลุ้นต่อบัดนี้มาลุ้นว่าบอสบอยกับซอแอนสิเป็นแบบใดสิตามแม่ป้าบาทไปบ่อันนี้แฟนคลับก็อย่าไปลิงไปหยังนะครับกับเบิ่งกันยาวๆนั่นล่ะเออเฮาก็ลุ้นกันไป หวังว่าคงสิสำเร็จหวังว่าคงสิได้ตามๆกันนะครับ